สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้ผ่อนดาวได้นะครับส่งงวด เดี๋ยวผมคุยรายละเอียดให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ รถสวยๆครับ รถไถมือสองส่งงวดรายปีครับ วางดาวเพียง 49,000 บาทนะครับ 49,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ วางดาวมา มือกล้องมาทางนี้ มือกล้องมาทางนี้ ตัวนี้นะครับท่อซิ่งได้นะครับ ท่อซิ่งได้นะครับกองเปียกได้ครบนะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็น ยันม่า ym357a ปี 64 สภาพสวยๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ครับ ตัวนี้นะ อ่ะ มาคุยเรื่องค่างวดนะครับ ตัวนี้ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 6 ปีนะครับ ส่งงวดปีละ 58,000 บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้วางดาวที่ 49,000นะครับ จะได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ใครเอาราคานี้นะครับ หรือว่าจบตัดสดนะครับ ก็จะอยู่ที่ 450,000นะครับ 450,000ตัดสดนะครับ เดี๋ยวผมแถมนะครับยางหน้าให้ใหม่ 1 คู่นะครับ ราคานี้เราจัดส่งให้นะครับฟรี 300 กมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รถสวยๆนะครับ รุ่นนี้เป็น ym357a แล้วก็ระบบเกียร์จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยนะครับ ใช้งาน 1,800 ชั่วโมง คลัตช์เนี่ยนิ่มมากๆนะครับ การเข้าเกียร์เนี่ยแทบไม่ต้องได้เหยียบคลัตช์เลยเพื่อนๆท่านใดที่หารถกำลังดีๆ คลัตช์นิ่มๆนะครับกำลังเยอะๆนะครับ ตัวนี้นะครับผ่อนนานสูงสุด 6 ปีนะครับ ได้อุปกรณ์ด้านหน้าและหางพรวนนะครับ ส่งงวดรายปีนะครับ ปีละ 58,000 บาทนะครับ ก็ส่งงวดย่อยนะครับ ประมาณเดือนละ 2,000 นะครับ เครดิตนะครับ เช็คเครดิตบูโรเช่นเคยนะครับ ก็ ออกผ่อนได้ทั่วประเทศไทยนะครับ ใครที่สนใจได้รถไว้ใช้งานมือกล้องมามุมนี้ครับ จะได้เห็นรถสวยๆนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับ เราประกันเครื่องยนต์จากทางร้านให้ 6 เดือน หรือว่าใครที่อยากตัดสดก็ได้นะครับ ตัดสดเราก็มีส่วนลดให้พิเศษอีกเช่นกันนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวสีหางนะครับ ใครไม่ชอบแบบสีเดิมๆแบบนี้เดี๋ยวผมเก็บให้ใหม่นะครับ สนใจติดต่อมานะครับ ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานี 0918611191 นะครับ ตัวนี้ผ่อนผ่านสินเชื่อของยันม่าโดยตรงเลยนะครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับ ลองเข้ามาดูรถ ลองเข้ามาทดสอบระบบก่อนได้นะครับ เรายังมียันม่าที่สามารถผ่อนได้อีกหลายรุ่นนะครับอาทิเช่นยันม่า39 แรง ยันม่า EF 514นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูได้ในรถสวยๆหลายคันเลย วันนี้นะครับก็เอายันม่านะครับมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมกัน สนใจติดต่อมานะครับ ขอบคุณครับ